สวัสดีค่ะ แซ่บๆนัวๆโดยครัวอาหมวย วันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่ใช้ในการแกงก็จะเป็นหน่อไม้หวานค่ะ หน่อไม้หวานรสชาติมันจะไม่ขมนะคะ จะไม่ขมมากค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่การปอกเปลือกหน่อไม้ แล้วก็หั่นเอาส่วนที่มันแข็ง แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ เอาส่วนที่เป็นขนๆออก แล้วก็นำมาฝานเป็นชิ้นๆค่ะ ฝานหน่อไม้เสร็จนะคะ เราก็จะมาเตรียมผักค่ะ ผักที่เราใช้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฟักทอง บวบหวาน มะเขือ มะเขือพวง แล้วก็ใส่พริกสดลงไปด้วยค่ะ วันนี้เราจะใส่พริกอ่อนลงไป ใส่พริกอ่อนเพื่อเพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินเผ็ด ก็จะได้กินพริกไปด้วย เพราะว่าแกงหน่อไม้ปกติแล้วเขาจะไม่ทำเผ็ดนะคะ เพราะว่ากินหน่อไม้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะ มันจะมันจะแสบท้องค่ะ มันจะมันจะจัดเกินไป ถ้าถ้าอยากกินคำไหนแซ่บๆอะค่ะ เราก็จะกินพริกตามไปดีดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็จะมาหั่นผักนะคะ หั่นไปเรื่อยๆ หั่นเสร็จแล้วก็จะแช่ไว้ในน้ำ โดยน้ำที่เราแช่อะค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เพื่อเพื่อให้ผักที่แช่ไว้อะค่ะ เวลาเอาไปต้มเอาไปแกงสีมันจะได้สด สีมันจะยังเขียวอยู่ มะเขือเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ดำ พอแกงออกมาหน้าตามันก็จะน่ากินกว่าค่ะ ค่ะ เมื่อเตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต้มหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นะคะ เราก็จะต้มโดยการใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปครึ่งถ้วย แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อย พอหม้อเดือดก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะในการต้มหน่อไม้ ขั้นตอนการต้มก็จะค่อยๆคนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ พอหน่อไม้เริ่มเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อนๆ น้ำก็จะแห้งพอดี ถือว่าอันเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะพอดีเลยค่ะ หน่อไม้ก็จะสุกน้ำก็จะแห้ง พอเสร็จแล้วเราก็จะมาทำเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงวันนี้ของเราจะประกอบไปด้วย พริก ตะไคร้ ข้าวเบือ แล้วก็ใส่กระชายลงไปนิดหน่อย กระชายหลายคนอาจจะสงสัยว่าใส่ไปทำไม คือกระชายอะค่ะ มันจะใส่ไปแล้วมันจะมีกลิ่นหอมอะค่ะ กลิ่นหอมของกระชายมันจะทำให้แกงของเราอะน่ากินขึ้น มันจะได้กลิ่นกระชายนิดๆอะค่ะ ค่ะ พอทำเครื่องแกงเสร็จเราก็จะมาตำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็จะมาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำยานางลงไปก่อน ยังไม่ต้องติดไฟนะคะ ใส่น้ำยานางแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ คนคนคนให้ให้ตัวข้าวเบือค่ะ มันละลาย เพราะว่าถ้าหม้อมันร้อน แล้วใส่ข้าวเบือลงไปมันจะเป็นก้อนนะคะ พอข้าวเบือละลายแล้วก็ติดไฟ ใส่หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วอะค่ะลงไป ต้มไปสักพัก พอหม้อพอหม้อเดือดอะค่ะ หม้อเดือดได้ที่สัก สองสาม นาทีอะค่ะ เราก็จะใส่ผักลงไป ใส่ลงไปหมดเลย ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละเพราะว่าเราใช้เวลาแกงแค่แป๊บเดียว โอเค เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้ว ก็ต้มต่ออีกนิดนึง ดูว่าผักเริ่มสุกหรือยัง ถ้าผักเริ่มสุกก็จะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสเราก็จะใส่แค่น้ำปลา ผงนัว น้ำปลาร้า ใส่แค่สามอย่างก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้ว เพราะว่า มันจะมีความหวานจาก บวบแล้วก็จากฟักทอง ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ พอเริ่มสุกได้ที่ก็ใส่แมงลักลงไป ใส่ใบแมงลักลงไปมันก็จะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของใบแมงลัก อันนี้ก็ปิดไฟแล้วก็ยกหม้อลงได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เห็นไหมคะ มะเขือแล้วก็บวบของเราก็จะมีสันสดสีสันสดใส สีเขียวๆ ไม่ดำนะคะ ฟักทองก็จะสีเหลือง น่าทานมากเลยค่ะวันนี้ เรามาตักเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยได้เลย นี่ค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ถูกใจ หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแซ่บๆนัวๆ โดยครัวอาหมวยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ